ใหญ่ไปเลยนะแต่ตัวมีนิดเดียว ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราก็มาหาหอยเชอรี่ไปต้มกินหนึ่งวันนะครับก็จะมาต้มกินในกระท่อมนะครับ เพราะหาในทุ่งนาไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ หาในทุ่งนาบริเวณนี้นะครับ ก็มีชาวบ้าน หลายคนที่เขาหาข้างล่างนะครับเราจะหาขบก ถ้าได้เราจะกลับมาต้มกินในกระท่อมนะครับ นะเดี๋ยวไป ดูกันนะว่าจะเจอหรือเปล่า ก็บริเวณทุ่งนานะครับ นี่ก็มาเจอกระดัก ที่ดักปลา เขาน่าจะดูไปแล้วล่ะ บางทีมันอาจจะดงหอยเชอรี่ก็ได้นะฮะ ดูดิ ดงไหม ไม่ดง ไม่ดงอะไรเลย ปล่อยมัน หาหอยเชอรี่ดีกว่า ก็ไม่มีวี่แววนะฮะ ก็ทุกคนเราก็เจอหอยเชอรี่แล้วนะฮะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ หอยเชอรี่หรือเปล่าหรือหอยอะไร ที่เราจะเอากลับไป เอาไปต้มกินนะครับ อันนึง อันนี้ไม่ดี ก็ได้สองลูกแล้วนะครับ หาดูเรื่อยๆ อันนี้ตัวใหญ่มากไม่รู้ไปโดนอะไร ก็ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ อันนี้ใช้ได้อยู่นี่หว่า อันนี้ก็ใช่นะครับ ตัวใหญ่อะ หอยเชอรี่หรือว่าหอยอะไร ก็จะอยู่ในทุ่งนานะครับ รับรับละ ไปละ ฝนก็เริ่มมาแล้วนะฮะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับ เราเจอหอยอยู่นี่ มันกำลัง เดินไปสองตัวเห็นไหม มาหาของของของกินนะครับ นี่ไง ก็ระหว่างเดินกลับก็ท่องก็ เจอก็เอาเรื่อยๆนะครับ ที่ฟันนี่ก็มีนี่ไง อันนี้มันจะมุดลงใต้ดินอ่ะ น่าจะใช่ อันนี้มันก็มีนะครับ ลูกนี้กำลัง กำลังจะเดินอยู่ ไปไหน นี่ค่อนข้างใหญ่นะครับ รู้สึกว่ามีกระดับอยู่ตรงนู้นที่นึง เราดับปลาไว้นะครับ เรากลับไปดู บางทีมันดูหอยด้วยนะหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ที่เดินไปเดินมามัน กลิ้งลงไปเข้านี่ ที่ดักปลานะฮะ เราไปดูว่าจะได้หรือเปล่า อ๋อน้ำไม่ไหล ถ้าน้ำไม่ไหลแบบนี้น่าจะไม่ดูปลา มีไหมนะ เหมือนไม่มีนะครับ โอ้มีตัวนึงปลากั้ง เอาไหมทุกคนมาแล้วนะครับปลากั้ง ตัวเดียวครับมีสองตัว ปลากั้งมาแล้ว นี่ไง จะเอ๋โอ้ไปไปแล้วไปแล้วโอ้ตกอืมนี่นี่นี่ ไม่ทางไม่ทางเอ้า ลงไปแล้วนะ ตัวนี้ลงในนี่ ปลากั้งอยู่นี่นะครับ นี่ได้แล้ว เอาไหมหรือปล่อย ตัวมันยังเล็กอยู่ปล่อยไปดีกว่านะครับ ให้มันตัวใหญ่ขึ้นมา เดี๋ยวให้มันตัวใหญ่นะค่อยมาเอาวิ่งลงไปในลูกนะ ซึ่ง ไวจัด กลับขึ้นมาแล้วไปไหนอ๋อก็ไปบริเวณนี้ มีที่ดับอีกที่หนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะเดี๋ยวเราไปดู ว่าจะดูหรือเปล่า ถ้าโดนตัวใหญ่เราจะเอานะฮะถ้าโดนตัวเล็กก็จะปล่อย เดี๋ยวไปดูใกล้ๆก่อนนะครับ ก็กลับมาถึงกระท่อมแล้วนะครับ ได้หอยก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับกินได้มื้อนึงพอดี เดี๋ยวเราเอา กลับมาต้มในกระท่อมนี้นะครับ นี่ ก็เตรียมอุปกรณ์มาพร้อม มีหม้อด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะเทลงในนี้หอยที่เราได้มาเมื่อกี้ เขาเรียกว่าหอยเชอรี่หรือว่าอะไร กีคงเดียวพอดีนะฮะ ก็ได้ประมาณนี้นะฮะ อันใหญ่ อันนี้ใหญ่จัด ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้ม ก็ไฟเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ไฟกำลังติด เราต้องเอา อันนี้วางไว้ ไว้ตรงนะครับ ก็ต้มแล้วนะครับ ต้องลองสักพักหนึ่งถึงจะได้กิน นางยังไม่เดือดเลยกูจะใส่ไปนะครับ เผาพริกหน่อยหนึ่ง พริกเผาไปนี่อร่อยกว่า แบบตังดิกนะครับถ้าตาดิกมันก็จะ ไม่ค่อยอร่อยเหมือนเวลา เผากับไฟ ต้องเผากับไฟให้มันไหม้แบบนี้นะครับถึงมันจะอร่อย ไฟก็ไม่ติดอีก ก็ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ เตาไฟกะลาดี ไฟไม่แรงมากนะครับถ้าไฟแรงมันก็จะน้ำมันก็จะลงออกหม้อ เวลาเผาเสร็จก็ออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไว้ แบบนี้มันตำง่ายนะเพราะว่ามัน เผาหลอดนี่แหละ จิ้มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับอยู่ในนี้ ไม่รู้ว่าเป็นน้ำจิ้มหรือว่าเป็นอะไร หอยน่าจะสุกแล้วล่ะเดี๋ยวเราเอาลงนี้ก่อนนะครับ ดูดิ ตัวใหญ่ไปเลยเจ้าตัวมีนิดเดียว แบบนี้ก็สุกแล้วนะครับ ดูฝาปิดมันร่วงออกมา นี่ลองรับประทาน มาเรามาไว้ใกล้ๆน้ำจิ้มดีกว่า ทำไมลูกใหญ่ๆเจ้าตัวมีนิดเดียวดูดิ อันนี้ใหญ่ไปเลยนะแต่ตัวมีนิดเดียว ที่เก็บได้ออกมาก็ประมาณนี้นะครับ เรามาจิ้ม ว้าว อร่อยกันนะ จิบพริกมันด้วย แล้วก็กีเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ เปลือกเหลือเหลือเยอะเลย เปลือกมันไม่สามารถกินได้นะครับ ก็ระหว่างกินผมก็มาเรื่อยๆโรคพยาบาล ก็อร่อยอยู่นะครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ เปลือกที่เรากินเมื่อกี้ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็กีเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เรามาพบกัน อี พี ต่อไปนะครับสวัสดีครับ